คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ใต้เมืองไคโรอันยิ่งใหญ่ของอียิปต์ยังมีอีกเมืองหนึ่งซ่อนอยู่ เมืองที่ถูกเรียกว่ามหานครคนเก็บขยะ เมืองนี้อยู่ในย่านมาซิยัตนาเซอร์ ที่นี่ไม่ใช่แค่ชุมชนธรรมดา แต่คือสถานที่ที่คนกว่าหมื่นครอบครัว ประกอบอาชีพเก็บขยะและคัดแยกขยะของทั้งกรุงไคโร ถนนเต็มไปด้วยกองขยะสูงเป็นภูเขา บ้านหลายหลังใช้พื้นที่ชั้นล่างเป็นโรงคัดแยกขยะ และงานทั้งหมดนี้ทำด้วยมือแทบทุกขั้นตอนคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ถูกเรียกว่าซับบาลีน ซึ่งในภาษาอาหรับแปลตรงตัวว่าคนเก็บขยะ แม้จะเป็นชุมชนยากจน แต่ซับบาลีนคือหนึ่งในระบบรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก พวกเขาสามารถรีไซเคิลขยะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะที่เก็บมา ในขณะที่หลายประเทศทำได้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คนย้ายเข้ามาเก็บขยะเพื่อแลกอาหาร จนค่อยๆกลายเป็นมหานครขยะเต็มรูปแบบที่นี่มีทั้งโรงเรียน โบสถ์ ร้านค้า และชีวิตความเป็นอยู่ในหลายพื้นที่ยังยากลำบาก มีปัญหาสุขอนามัยและความปลอดภัย แต่ในอีกด้าน ซับบาลีนคือคนที่ทำให้ไคโรทั้งเมืองเดินต่อได้ ถ้าขาดพวกเขา ไคโรจะถูกขยะล้นเมืองภายในไม่กี่วัน มหานครคนเก็บขยะอาจดูไม่เหมือนเมืองสวยในโปสการ์ด แต่ที่นี่คือหัวใจที่มองไม่เห็นของกรุงไคโร และเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดที่สุดว่า เบื้องหลังเมืองใหญ่มักมีอีกด้านที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ